ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับอยู่กับกระผม Mr.Fuu นะครับผมหลังจากที่ไม่ได้หัดคลิปมานานนะครับผม วันนี้มาลองเล่น ARK กันดูนะครับผม ARK Survival นะครับ เดี๋ยว เรามาเริ่มต้นโดยที่ไม่มีอะไรเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟของผมเองนะครับผมที่เปิดขึ้นมาเดี๋ยวมีเพื่อนมาเล่นด้วย2 3 4 5 คน นะครับ เดี๋ยวนัดกับเพื่อนไว้ตรง 50 40อ่ะเดี๋ยวเราจะข้ามเกาะไป
มันต้องฟาร์มของไปทีละขั้นใช่ป่าวะมันถึงจะสร้างอะไรได้แต่ละอย่างใช่ป่ะ
อะไรนะ
ต้องไปทีละฟาร์มไปเป็นเวลเวลเวลใช่ป่ะถึงจะ
ใช่ใช่ใช่มันจะต้องเรียนรู้อ่ะเราต้องเลือกเอาว่าจะเรียนรู้อะไร
โอเค
กูขอสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นก่อน ไม่รู้ว่าภาพมันจะเป็นยังไงบ้าง กูลองว่ายน้ำไปดูนะโอเคเสี่ยงดูว่าจะเจอแรปเตอร์เอ้ยไม่ใช่ดิฉลามหรือว่า อะไรหรือเปล่า จะได้อยู่ด้วยกันมันจะดีกว่า อยู่เป็นหมู่ดีกว่า
อ่าใช่
อยู่คนเดียว เดี๋ยวตาย แล้วก็เลเวลสัตว์ค่อนข้างจะโหดนะฮะ ตีค่อนข้างจะแรงด้วย โอเคเราว่ายท่าอะไรนะ ท่ากลับหลังเขาเรียกอะไรนะ อุ้ยไอตรงนู้นอะไรตายวะหน้าในน้ำอ่ะโอ้โห
เออ กัน กัน กูเห็นตัวอะไรอยู่บนน้ำนั่นแหละตายเหี้ย
ใช่ เนี่ยกูก็อยู่ในน้ำเนี่ยกูจะตายเหมือนกันเนี่ย เฮ้ยไอ้ข้างล่างเรามีน้ำมันด้วยเหรอวะเอาเรื่องวะ เฮ้ยมีสายน้ำมันด้วยวะ
เมื่ออยู่กูอยู่บนเกาะนี่นะมึงลงไปในน้ำแล้วเหรอ
ใช่อยู่บนเกาะไง กูไม่ได้เกิดในเกาะไง
กูอยู่บนเกาะไอ้ตรงกลางน้ำเนี่ยที่มันมีเกาะบล็อก
โอเคกูก็น่าจะหาเจอแหละอยู่ติดน้ำไว้
อ่า
อยู่ติดน้ำไว้ถือกระเพลิงด้วยก็ดี
อ่าถืออยู่
โอเค อ๋อ50 40นี่ว่ะเดี๋ยว
เห็นกูอะดำเมี่ยมเลย
ตัวดำเลยเหรอ
วะตัวดำเลย
50 40ต้องวิ่งไปฝั่งนี้50 40เกาะเล็กนู่นนี่ว่ะ50 40 50 40อ๋อตรงเกาะ50 40อะนะ
อ่า55 40อะมันเป็นเกาะอยู่อะ
เกาะใหญ่ว่าเกาะเล็ก มันจะมี
เกาะเล็กๆดิ
เกาะมันไม่มันจะมีสองเกาะไอ
เกาะ
สองเกาะติดกัน
อ๋อเกาะไม่ใช่เล็กสุดอะ ไม่ใช่เล็กสุดอะมันจะมีเกาะหนึ่งเล็กสุดนี่ โอ้โหน้ำเป็นสีเขียวมรกตซะด้วยโอ้โห
แม่งอยู่ฝั่งไหนกันแน่วะ น่าจะเกาะนู้นมากกว่า
ดัมเมียม
อ๋อนี่เกาะเล็กสุดตรงนี้
กู กูมีดัมเมียม
น่าอยู่เกาะนู้นมากกว่าเดี๋ยวว่ายน้ำไป อ๋อมัน
อ่า
ไม่ต้องมาตรงทางเชื่อมได้ไหมไม่ต้องกู
เป็นมึงละเป็นมึงละ
เออ ไหนมาอะไรอยู่ไหนอ๋อนี่แม่งมานี่แล้วโอ้ยเอาเรื่องว่ะ
มึงรู้จักดัมเมียมป่ะเฮ้ย เหี้ยดัมเมียมอ่ะ
<laughs> เฮ้ย
ขาวขาวขาวๆไม่ชอบอะ
เราต้อง ก่อกองไฟก่อนไอ้นี่แหละเราอยู่นี่กันก่อนก็ได้อันนี้มัน
อ่า
เดี๋ยวกูลองดูก่อนว่ากูคราฟอะไรได้บ้าง
ครับได้แค่สองอย่างอ่ะ <laughs>
อันกูทิ้งของให้หมดเลย กดตัวอะไรทิ้งของวะตัวโอปะ
นี่ ตัวไอโอทิ้งอ่ะ
โอ ทิ้งให้หมดเลยเกะกะ ของที่มันเป็น skin เนี่ยมันเกะกะจริงๆเลย
เออใช่
บอตายก็ได้อีกทีนึงด้วยนะ
<chuckles> โคตรรกเลยเหี้ยเอาจริง
แต่มันไม่น้ำหนักไง ทิ้งไอ้นี่ไปแล้ว เดี๋ยวช่างมันเก็บมาแล้วกัน เดี๋ยวกูต้องหาอะไรก่อนนะตอนแรก จะ craft หา pickaxe ใช่ไหมกา stone แล้วก็
ๆอ่า
ไอ้ได้เป็นเปลือกไม้มั้ง
กินละอ่ะกูมีเอาเปล่า
มาสตรูม
อ่ะอ่ะ
ไหนวะ
กูโยนไปแล้วนะเมื่อกี้
อ๋อ
เห็นยังอ่ะ
โอเคแล้วก็ งั้นเดี๋ยวไปต่อยไม้แล้วกัน โอ้โหแม่ง
ไม้เหรอไม้กูมีเอามามาเอา
ไม่ใช่ไม้ไอ้นี่แท
เออ
ช
มี
ไงได้แล้วไม่เป็นไรกูได้ฟาร์มเวลด้วย โอเค อันดับแรกที่เราต้องสร้างก็คือไอ้นี่นะ pickaxe เก็บ ครับผมสร้าง pickaxe แล้วโอ้ยกูสร้างมา2อันเลยยกเลิกสักอันได้ไหม ยกเลิกอ๋อโหลยกเลิกไง
ไม่รู้
ไอ้เวรเนี่ยสร้างมา2อัน
กูจำอะไรไม่ได้สักอย่างกับเกมเนี่ยเลยจริง
drop ไปซะ โอเคเราได้ pickaxe แล้ว โอเคครับผมค่อนข้างจะ เราอัพอะไรก่อนดีผมไปอัพ stamina ไว้วิ่งหนีสัตว์โอเคครับผม กูยับ stamina ไว้วิ่งหนีก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็อย่างที่สองเราสร้างคาบกองไฟไอ้มาอะไรมึงเรียนกองไฟหรือยัง
ๆยังเลยอ่ะเวลยังไม่ถึงอ่ะ
เวล2อะนะ ไม่ถึงยังไงวะมาก่อนกูอีก
ลงไปกูยังคราฟอะไรไม่ได้สักอย่างเลยเนี่ย
ไม่ใช่มึงต้องไปปลดล็อกใน engram ก่อน engram อ่ะจำไม่ได้หรอว่ากดไอขึ้นมาแล้วก็ไปที่ engram อ่ะตรง engram point อ่ะ มึงก็ดูว่ามึงจะปลดล็อกอะไรเราเรียนคนละอย่างกันเราเรียนคนละสายกันถ้ากู
อ่า อ่า
แคมไฟกูปลดล็อกแล้วมึงไม่ต้องปลดล็อกละ เดี๋ยวกูสร้างเอง
อ่า ได้
เดี๋ยวมึงจะปลดล็อกอะไรบอกก่อนจะสร้างอะไรบอกก่อนบอกกันก่อน ดีลกันก่อน
สุดท้ายมันก็ต้องปลดล็อกอย่างเดียวกันหมดปะวะ
ไม่ มันสามารถแยกกันได้
อ๋อ
เราแยกเป็นสายเพราะว่าแต้มมันมีจำกัดนะเว้ยมันไม่ได้ปลดล็อกได้ทุกอัน
แต้มเราดูตรงไหนวะแต้มอ๋อ
แต้มมันมีจำกัดแล้วก็เลเวลมันก็ตันไง เลเวล100ก็ตันแล้ว เดี๋ยวพยายามเก็บ
โอเค
นี่กูแคมไฟกูปลดล็อกแล้วเดี๋ยวกูเป็นคน craft แคมไฟให้เอง
กูพื้นไม้ปลดประตูเตียงปลดละ
อ่ะ โอเค เตียงเดี๋ยวสร้างเตียงให้กูแล้วก็โยนมาอะไรแบบนี้ก็ช่วยกันครับ
อ๋อ โอเค
ไอ้ของพวกนั้น
เอา กล่องปลดโอเค เสื้อผ้านี่ปลดไหมหมดแล้วอะพลอย
ป้าเดี๋ยวให้คนอื่นก็ได้มั้ง
เออพลอยหมดละ
เดี๋ยวกูสร้างไซต์ก่อน
เดี๋ยว
ชื่
เอาให้กู
ออะไรดีนะ ชื่อเผ่า
เผาอะไรก็ได้แล้วแต่มึง
มันพิมพ์ไม่ได้อะบอกอะไรก็ได้จริง
สัตว์เอาตามใจมึงอะเอาที่มึงสบายใจอะ ต้องมีหนังสัตว์กูเดี๋ยวกู
โอเคครับ เผ่าตามใจนะ
เอาตามสบายเลยเพื่อนเต็มที่
เอาอะไรกันแน่เอาตามใจหรือว่าตามสบาย
เชิญ
ตาม สบาย โอเคครับผม ตามใจเอาตามใจก็พอไม่เอาตามสบายเอาตามใจแล้วกันเผ่าตามใจนะครับชื่อเผ่า
ที่มันไม่ดุ
โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวกูเชิญมึงเข้าเผ่าเลยกันมา เราจะได้ช่วยกันสร้างได้
เดี๋ยวหาหนังสัตว์แป๊บนึง
มึงจะเป็นหัวตี้ไหมหรือว่าให้กูเป็น
มึงเป็น
โอ้ไม่ทำไมรู้สึกเดินแล้วมันกระตุกกระตุกกระตุกจังเลยนี่ หาหนังสัตว์เหรอ
เออหา
เดี๋ยวดิ เราหาที่ปักหลักก่อนดิ ไม่เจ็บไม่ต้องสร้างบ้านอะแค่แบบเดินไปไหนมาไหนด้วยกันก่อน
ไม่ ใช่กูหาหนังสัตว์จะทำเตียงให้ไว้ไง
โอเค อ๋อนู่นไงเดินดำเมี่ยมอยู่เจอละ
เออ เตรียมรู้จักน้องดัมเมียมป่ะ
ไอ้นี่ไอ้ล้มไอ้ตัวนี้กันไหม
จะไหวเหรอ เวลเท่าไหร่
เดี๋ยวลองระยะไกลอ่ะ
เวล27ไอ้เหี้ย
<laughs> 27เบานะเบานะ
กูรู้
กูว่าถ้ารุมนี่มันน่าจะตายนะไม่เราก็มันอ่ะเออเอาไหม
ว่าเราอะ
<laughs>
ว่าเราเอาจริง
เอาไว้เอ้ยเดี๋ยวเราไปครับมีอะไรครับไอ้ธนูอะไรเงี้ยเลเวลไหนวะ
กูเรียนรู้ไอ้หอกหักมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะ ทำไมมัน หมดอาหารเร็วจังเลยเดี๋ยว
ใช่หมดเร็วมากกูก็
กิน
แดกเบอร์รี่ประทังชีวิตอยู่
อ่า
เฮ้ย เดี๋ยวกูเหม่อแป๊บนึงนะกินข้าวก่อน
โอเค
หิวอ่า
เอาละไปเถอะ
อันนี้ไปทางไหนนำเลย
เดี๋ยวเราไปหาที่อยู่กันวันนี้เราต้องไปหาที่อยู่กันได้ หาทางที่มัน กูดูแมปก่อนนะ กูไม่แน่ใจว่าตรงไหนมันจะเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์สำหรับเรา
เออ
แล้วก็ไม่อันตรายเกินไปเราลองล็อกขอบไปดูนะ
แล้วขอบไปไหนวะโอเคได้เลย
หรือไม่ก็เดี๋ยวถ้าเจอที่โล่งๆอ่ะเดี๋ยวค่อยไปหา
กูว่า มึงเห็นตรงอุโมงค์หินนู่นไหมกูว่าข้างในมันน่าจะโล่งว่ะ
ไปดูไป โอเคแป๊บมึงตั้งค่าที่แป๊บ มาไรโอ้โหชื่อแม่งเอ้ยฮัมบิก <laughs> เวน โอเคตั้งเป็นแอดมิน
ชื่อมันน่ารักจะตายรับไม่ได้เหรอเพื่อน
ไป ไป go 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 วิ่ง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 เฮ้ยเอ้ยไอ้เปตาโนดอนเปตาโนดอนเปตาโนดอนตายเปล่าไม่ตายว่ะแม่งไปเลยผมไม่มีโบล่าแล้วมีโบล่าเสียบตายเลยนั่นน่ะ
เหี้ย
เอาละครับผมโอ้กูวิ่งเร็วกว่ามึงอีกนะรู้สึกว่า
มึงวิ่งเร็วกูเหมือนเดิมกูสไตล์เดิม
อัพอะไรวะ
ฮะ
มึงอัพอะไรวะ
กูตีทีเดียวให้ร่วงอ่ะแค่นั้นพอ
อ๋ออัพ damage เออก็ดีเหมือนกันมีสาย
กู
damage เอาถ้ามึงตีได้ร่วงไปตีนั่นดิ
ไม่ไม่ไม่
เห็นไหม เห็นปะ
เยี่ยมมันเวลเท่าไหร่กูดูมันก่อน
อย่า
ไอ้เหี้ยดูเวลไม่ได้
เวล8 เอง
โอ้โหเวล8เอง
เอาสิเพื่อนกูเปิดแล้ว <laughs> ตีเดียวตายแล้ว ไปแล้วกู โอ้โหทีเดียวตายเลยเหรอโหดจัดไปเลย โอ้ โหแม่ง damage โคตรแรงเลยโอ้โห
เหี้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปเก็บของอย่าเก็บของ
เลือดมึงเท่าไหร่วะเพื่อน
เลือดกู100เดียว
โอ้โหแต่งตีเลยเองจะได้เลย กูหนีก่อนเลย อันเดี๋ยวมึงมาเจอกันที่อุโมงค์นี่นะกูรอแต่นี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยไอตัวอะไรวะ
ไอ้
เดี๋ยว รู้สึกว่าเจอ Terror Bird Terror Bird ว่ะไปก่อนแล้วกัน สู้ไม่ได้แน่นอน ตอนนี้ยังสู้ไม่ได้แน่นอนดูจากการที่มึงโดนไอ้เลเวล8ตีทีเดียว
เหี้ย มึงแม่งไม่กูพูดคำเดียวไอ้เหี้ยไม่มีคำว่าสงสารเลยเหี้ยแม่งโป้งเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> ไม่เงยตีเดียวเลย เราพยายามหลีกเลี่ยงสัตว์ดุร้ายก่อนเลย สู้ไม่ได้แน่นอนตอนนี้ ดูจากการที่มึงตายโง่เมื่อกี้น่าจะสู้ไม่ได้แน่นอน
โอ้โห โอ้โหใช้คำว่าโง่ด้วย ไอ้เหี้ยไอ้ตัว ไอ้คนทำอ่ะไม่โดนไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ยคนรับบาปก็กูนี่ไง
ก็เรียกว่าเอาตัวรอดเป็นยอดดี
นี่ตัวเนี้ยกูจำไม่ผิด
ไม่ตีคนไม่ตีคน
แต่ตัวอะไรตาม
อุ้ย โอ้โห Terror Bird Terror Bird Terror Bird เรียบร้อย โอ้ย Terror Bird เอ้ยไม่
เวลหนึ่งเหี้ยอะไรเวล 24
อ่ะกูไม่ไปเก็บของนะกูจะไปเกิดแถว
แถวไหนอะมึงเกิดใกล้ๆกันดิเฮ้ย
Terror Bird แม่งมาเกิดตรงนี้ได้ไงวะแต่กูจะไปหาที่ตั้งบ้านไงรอพวกมึงไง
ไม่
เออมึงก็ฆ่าตัวตายแล้วก็มาหากูเลย
โซนไหนอะ
เดี๋ยวกูสร้างเตียงให้
กูตายแล้ว
เอาตายแล้วเดี๋ยวรอกูเกิดก่อนนะ ไปบีดโซน3ไหม
อยู่โซนสามอ่ะได้ลองดู
โอเคไป
โอ้มาเกิดเมืองแบบเอ้ยเกิดทะเลทรายป่ะ
เฮ้ยตรงนี้สวยสวยจัด
ทะเลทะเลทรายใช่ป่ะ
ชายหาดชายหาดไม่ใช่ทะเลทราย
พวกกูเป็นทะเลทราย
มันไม่เหมือนมันเหมือนหรอกมันไม่ใช่ทะเลทราย
เอออ่าขอโทษ
คล้าย
อยู่ <coughs> อยู่ตรงไหน
เออดีโลดีโลดีโลก็น่ากลัวอยู่
อยู่ตรงไหนเพื่อน
ตัวนี้เหรอ มึงเห็นบอนโต้คอยาวเปล่า
อ่า โต้คอยาว
อ๋อ บ้านเดิมกูนี่หว่าแต่เดี๋ยวเนี้ย
ไอเนี่ยกูเออใช่กูอยู่ข้างล่างมึงเนี่ยกูอยู่ตรงข้างล่างอ่ะ
ข้างล่าง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวเหี้ยอะไรโฉบกูไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
มึงขึ้นมาข้างบน
มึงเจอ
แล้วก็ตอนนี้ขอพิกัดล่าสุด
พิกัดล่าสุดตอนนี้65 65
65 65 65อยู่ตรงนู้น อ๋อ หนูแต่ว่ามึงยังอยู่อีกไกลเลย
อ๋อกูเจอจิงโจ้ด้วย
กูรู้แล้วน่าจะอยู่ในงานเดียวกันแหละแต่ยังไม่วิ่งกันมาไม่ถึงมึงก็ต้องวิ่งมาเรื่อยๆสิ วิ่งมาตรงก้อนหินพาดเลย
ไปทางไหนอะ
ก้อนหินพาดในน้ำอันนึงด้วยอ่ะ
อ๋อที่ก้อนหินพาดเป็นอุโมงค์ป่ะในน้ำอะ
ใช่ใช่
อ๋อวิ่งไปจะถึงละ
จะถึงกูก็น่า จะถึงมึงแล้วแหละ หรือไม่ก็สร้างแบบนี้ก็ยังได้เลย
โล่งดีนะกูก็ว่าอยู่
อืม มันสามารถสร้างกำแพงล้อมคนละฝั่งได้ปิดไว้
แล้วน้องอยู่ไหนเนี่ย
โน่กูเห็นมึงแล้ว กูเจอแล้ว <laughs> ไม่กว่าจะเจออะสร้างแสนนี้ก็ได้มั้งแต่ว่าตรงนี้มันทรัพยากรน้อยไง
กูวิ่ง เออ
ตัดไม้ยาก
กูวิ่งหนีทีกูวิ่งหนีทีเล็กมาจากฟากนู้นอ่ะมึงเห็นไหม
ไอ้ตรงนี้มันตัดไม้ยากมาเลยกลับไปฝั่งนู้นแหละ
ไปดิ
ตัดไม้ยากเกิน โอเคมา pickaxe มา pickaxe มาแล้วโอเค pickaxe ผมสร้างแล้ว โอเคครับผมตีก้อนหินแล้ว เดี๋ยวกูจะหา flint ก่อน
กูไม่ขอเกรงใจแล้วกันไอ้เหี้ย
นี่ไง flint เดี๋ยวกูสร้างกองไฟไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปย่างเนื้อแม่งเลยเดี๋ยวคอยดู ไอ้นกนั่นฝากไว้ก่อน
นกเป็ดไอ้สัตว์
นี่เลยท้ายหมดเลย เดี๋ยวโบล่าใช้อ๋อใช้หนังด้วยเหรอวะ โอเควางกองไฟไว้ตรงนี้ ตัดไม้ โอเคตัดต้นอื่นดีกว่าต้นนี้เอาไว้ ไม้น่าจะมันน่าจะงอกมาใหม่เองนะ
โลล่ากูเรียนรู้แล้วนะ
ดีละ ไม่เป็นไรหรอก แต้มแรกๆมันไม่ก็มีปัญหาหรอกพื้นฐาน
อ่า
น่าจะพอเลยแต้ม
ไหนว่า ไอ้นกเป็ดอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
มันไปแล้วมีของเขาเรามีของมันไปแล้ว
สัตว์แม่ง
เดี๋ยวกูจะล่าปลาซอสักตัว
กูขอหาหนังสักอันหนึ่งก่อน หนัง
โอเค ใส่กองไฟ แล้วก็ใส่อันนี้ไปแล้วกันอันนี้หาง่าย โอเคอันนี้กองไฟไว้เป็นจุดเครื่องหมายว่าบ้านเราอยู่แถวๆนี้
กูเจอแล้วไอ้นกเป็ด
ทีนี้ก็เราต้องตั้งเตียงอะ ตั้งเตียงแบบไม้อะมาอะไร
อ๋อ นี่กูเจอมันแล้วไอ้นกเป็ด
เดี๋ยวกูไป ทำฐานก่อน อ๋อตัดหน่อยไหมดีกว่าเผื่อมันได้ โอเคครับผมได้ไม้มาแล้วกูไปสร้างฐานบ้านก่อนเลย เดี๋ยวอัพเลเวลก่อนแล้วกัน อัพเลเวลเป็น เลือดแล้วกันนะครับเลือดเรา กับน้ำหนักนะเพราะว่ากูไว้สร้างบ้าน นี่ไงกูสร้างฐานไม้เลยแล้วกัน ทางนั้นอะ เกนวอ โอเคครับผม ประตู ประตูไว้นู่นยังไม่ทำก็ได้ ไอริงยังไม่ต้อง อันนี้ด้วยโอเค ประตู เอ้ยบ้านประตูไอ้นี่ทำด้วยฟางดีกว่าสวยกว่า แล้วก็ประตูทำด้วยฟางแล้วกันสวยกว่า กล่องมึงทำแล้วใช่ไหมกล่องมึงอัพ perk แล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
งั้นเดี๋ยวตรงนี้จะเป็น ตรงนี้เรียกว่าคลังนะ ตรงนี้ไว้เก็บของของเราทั่วไปเลย แล้วก็บ้านเดี๋ยวค่อยสร้างแยกย้ายกันไปสร้างรอบๆ เดี๋ยวกูวางฐานก่อนเลย
เหี้ยนกแม่งจะแดกกูแล้วกูเพื่อน เพื่อน กูจะโดนนกแดกแล้ว
ขาดไฟเบอร์ว่ะ ไฟเบอร์หาจากไหนวะลืม
ไฟเบอร์หาจากต้นไม้ไง ไอ้พวกเก็บตัวเอียมันก็จะได้ไฟเบอร์นี่
ต้องทะ ต้องเก็บอ๋อ โอเค เก็บเบอร์รี่ โอเคได้ไฟเบอร์ละ กูไม่อยากมั่วแล้วไอ้ตัวนี้ไอ้หางหนาม กูเห็นการโดนตีทีเดียวแล้วก็นอนกองอยู่
อืม
มันก็สมจริงอยู่แล้วไงไดโนเสาร์มันต้องโหดกว่าอยู่แล้ว
อืม ไม่ต้องพูด
โหดกว่าคน
ปล่อยให้กู ไอ้เหี้ยไอ้คนทำอะไม่อะไรนะไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้คนไม่ได้ทำอะไอ้เหี้ยรับเต็ม
แล้วก็ โอเคสร้างฐานไม้ก่อนเลยแล้วกันสัก2 3ครั้งสักกี่อันดีวะ4อันได้ไหม สี่บล็อกได้ไหมครั้งหรือว่าสัก6
ๆได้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 
แล้ว4บล็อกพอเลย ไว้เก็บของอะไว้เก็บของไว้ครับของเดี๋ยวค่อยขยายแล้วกัน
ใช่
โอเค ฐาน 1 2 3ขาดไม้อีก ขาดอะไรวะ ตัด อุดโอเคตัดไม้ก่อน
เฮียกูติดบั๊กอยู่ในหินกูต้องทุบหินให้แตกอ่ะตัดเลยมันจะแตกได้
โอเคเรียบร้อยโอเคไปต่อ สร้างก่อนแล้วกัน สักหนึ่งสัก4บล็อกก่อนแล้วกันแล้วก็เอากล่องมาวาง เก็บของแยกเป็นส่วนๆ6บล็อกดีกว่า6บล็อกสวยกว่า อีก2อัน 1 2ก็ประตู แล้วก็เป็นวอล ใหม่แล้วเหรอไอ้นก เก็บประตูไว้ตรงนี้ ประตู แล้วก็วอล2อัน วอลปิดฝั่ง ปิดด้านข้างแล้วกันวอลโอเค โอเค อีก2อันแล้วกัน 1ไม่พออีกแล้ว ขาดอะไรวะ ขาด ไอ้นี่ อันนี้ต้องตีด้วย
ขโมย ขโมยเนื้อกูเหรอไอ้สัตว์
1 2 3 4โอเค
ไอ้โฟอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงบ้านไหน นี่ไง
อ๋อ
มึงวิ่งตรงมาเลย
เดี๋ยวมึงกูไม่เห็นมึงว่ะ ไอ้เหี้ย
ฝั่งนี้
ฝั่งไหนวะ ฝั่งไหนวะ
ฝั่งชายหาดอะ
เหี้ยกูไม่เห็น อ๋อกูไม่เห็นชื่อมึงขึ้นไงไอ้เหี้ย ไหนวะ ฝั่งชายหาด
คนละฝั่งกับไอ airdrop แดงอ่ะ
กูมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังแอร์ดับแดงอยู่ตรงไหนวะ
กูเดี๋ยวกูเห็นมึงเดี๋ยววิ่งไปหามึง
เหี้ย
นี่ไง วิ่งมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้
ไหนวะไหนวะ
นี่ นี่ หลังมึงหลังมึง
อ๋อเจอละ
<laughs> ว่าไงเลย
ไอ้เหี้ย
หลงทิศ
กูต้องไปตัดแว่นมาใหม่มั้งเนี่ยไอ้เหี้ย รู้สึกเหมือนจะมอง
อ่า
อ๋อน้องไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ยน้องเงียบ
ใช่น้องมันปวดท้อง
ๆอ๋อ เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรบ้าง
เอาไม้ดิ ไม้ เฮ้ยหนังดีจัด เฮ้ยเตียงไม้ครับครับเลเวลไหนวะ
อ่า เตียงไม้ไม่รู้ว่ะ
เตียงไม้เหรอ
เดี๋ยวกูดูให้เตียงไม้อันไหน เตียงไม้เตียงไม้
เตียงไม้
เหี้ยกูยังค้าไม่ได้แน่เลย
น่าจะยังนะแต่เตียงไม้น่าจะอยู่เริ่มเลยนะ เริ่มต้นนะ
เตียงหนัง
เตียงไม้อยู่ไหนวะ ว่าเรามองอ๋อนี่ไง
ไหนวะนะ
เลเวล7อะมาเลยปลดล็อกหน่อยแอปเปิลเพจจัมเบิลเพจ ขาดหนังว่ะ ต้องการหนังหีกับเพื่อน
หนังเหรอเอาหนัง เฮ้ยนี่ไงตัวนี้มันไม่ตีคน
ไปมาเลยล่ากันเลย อ่ะ
สีนานเถอะจะตายอ่ะ
นี่นำไปก่อน นี่นี่นี่ นี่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 โอ้ยโอ้ยโดนกันเองด้วย นี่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  อ่ะมึงหลักฝั่งนั้นเลย โอ้เลือดเยอะจัด โดนกูไอสัตว์ อ่ะมึงยิงเอามึงยิงก่อนนะ
เหี้ยมันเยอะ เหี้ยมันเยอะเกิน เหี้ยหนังใช่ไหมกูไปหาข้าง ข้างสระน้ำให้ก็ได้เหี้ยหนังอะ
ติดบั๊กมันติดบั๊กเอ้ยไม่ไปมันติดบั๊กมันติดบั๊กมันติดบั๊ก แม่งถ้ามีอาเจนี่ไม่ใช่ปัญหาเลยหาหนัง
ไฟเบอร์แป๊บนึง
มันติดบั๊กแล้วเพื่อนมาช่วยตีมา หน้าบ้านหน้าบ้านนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
อ๋อ ได้เลยเพื่อนจัดให้
มันเลือดเยอะจังวะ โอ้โหกูตายกูจะตายมึงแทงกู โอ้โหเลือดเยอะจัด โอ้โหกูจะตายละกูต่อยก่อน <laughs> ไอ้สัตว์
<laughs> กูขอโทษ
เอ้ยเตียงก็ยังไม่สร้างด้วยนะไม่เป็นไรเกิดแถวนี้กูจำทางได้อยู่ ทำไมเลือดเยอะจัดวะ
เยอะเลยเยอะมาก
เราป่าเลือดมันน่าเยอะนะ รีเซิร์ฟใหม่อีกทีไหม
ไอ้เหี้ย มันไม่ใช่เว้ยมันดูที่เลเวลมันด้วยดิมึงเลเวล70กว่าเลยนะเว้ย
อ๋อ
75มึงเอาอะไรไปตีมันตาย เหี้ยเราเพิ่งเลเวลกันเท่าไหร่กู15เองมึง20กว่าๆละ เลเวลมึงไปเยอะกว่ากูอีก เลเวลจากการขับของใช่ไหม
เลเวลเหรออ๋อ ไม่อะฟาร์ม ก็ขึ้นนะเลเวลขึ้นเร็วมาก ตายหรือยังหนังได้ยัง
โอ้ยเหี้ยตีเลือดแทบไม่ลดเลยสัตว์ เอาอะไรไปตีมัน
มันหนีแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวกูไปเอาหาให้หนังอะ
โอเค
สำหรับกูไม่ยากหรอกหนัง
อันนี้ไงหนังคนนี่ไงเจอแล้วหนังกูนี่แหละ
ได้ด้วยเหรอหนังอะ
ไม่รู้ได้หนังไหม
ได้แต่เนื้อไอ้เหี้ย
อ๋อได้เนื้ออย่างเดียว
จำ จำไม่ผิดได้แต่เนื้อ
ได้กินเนื้อแล้ววะไม่เป็นไรกินเนื้อก็ได้วะ เนื้อคน
อย่าแดกเนื้อคน สัตว์
เนื้อกูเองอะอร่อยมาก แน่ๆ
เดินเดินนั่นเนื้อ
หนังครับเตียงขาดโอ้ ขาดอีก20อ่ะประมาณนั้นอ่ะ เอาไอ้นี่มาติดบั๊กบ้านกูอีกเอา โคตรตีซะหรอกไม่ดีกว่าเดี๋ยวบ้านบัง โอเค เอาเป็นว่าเราได้ที่สร้างบ้านแล้วนะ เราจะสร้างบ้านกันตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยว จะไปฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ฟาร์มหนังมา สร้าง อันนี้ให้แล้วรอเดี๋ยว จบคลิปเลยไหมจบคลิปแค่นี้ก่อนนะมาเลยนะ
อืม
เอาเป็นว่าจบคลิปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันในคลิปใหม่แล้วกัน
อุ้ยอุ้ย หมดหมด
เดี๋ยวคลิปใหม่อาจจะมีคนมาเล่นเพิ่มนะครับผมมาสองสักคนสองคนนะ เดี๋ยวจะว่าความปั่นป่วนมาให้อีกโอเค เอาเป็นว่าจบคลิปไปแค่นี้เดี๋ยวจะสร้างบ้านตรงนี้ไปก่อนเลยเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มหนังกับเพื่อนก่อนเลยแล้วกัน โอเคครับ